สวัสดีครับ วันนี้ทางเราจะมา ขอรีวิวในส่วนของนาฬิกา Seiko 5 รุ่นใหม่นะครับ ที่มีการปรับเปลี่ยนโฉมในส่วนของโลโก้เลข 5 นะครับ เป็นโลโก้รุ่นใหม่เลยนะครับ ตัวนี้ปกติแล้วเนี่ยทาง Seiko นะครับที่ออกแบบมานะครับ ก็จะมี หลากหลายรุ่นมาก ในส่วน Seiko 5 เนี่ยครับ เขายังคงมาตรฐานเดิมในส่วนของ Seiko 5 จริงๆเนี่ยก็คือ 1 เครื่องต้องเป็น automatic นะครับ 2 มีวัน นะครับ 3 มีวันที่นะครับ 4 สามารถกันน้ำได้และ 5 shock proof นะครับก็คือการกระแทกนะครับ ตัวนี้ก็ยังเป็นคุณสมบัติเดิมๆของทาง Seiko ที่ทำออกมาในรุ่นนี้ ส่วนรุ่นนี้นะครับทาง Seiko นะครับมีการ collaboration กับทางการ์ตูนชื่อดังของทางญี่ปุ่นนะคือ JOJO นะฮะ ซึ่งใน JOJO เนี้ยรุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่น limited edition นะครับ เป็นรุ่นที่ 2 แล้วนะครับ ก็ รุ่นนี้ทำออกมามีตัวละครนะครับ ในรุ่นนี้มีอยู่ประมาณ 8 ตัวด้วยกัน ซึ่งทาง Seiko ก็เลยรังสรรค์ออกมาเป็น Seiko ออกมา 8 รุ่นนะครับ ซึ่งในแต่ละรุ่นเนี่ยก็จะมีจำนวนจำกัดอยู่ประมาณรุ่นละ 1,000 เรือนนะครับ อันนี้ก็เป็น 1 เรือนนะครับที่เป็นรุ่นของ ทางผู้หญิงนะครับ ซึ่งเรียกว่า เธอชื่อว่า Trish Una นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ อันนี้นะครับ สังเกตนะครับที่ตัว ใต้คำว่า Seiko นะฮะก็จะเป็นการดีไซน์ตัวเลข 5 เลขใหม่นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับเป็น ดีไซน์รุ่นใหม่เลยตั้งแต่ปี 2019 ประมาณปลายปีนะครับ ซึ่งนี้ออกมาประมาณพฤศจิกายนปีที่แล้วนะครับ ทางเราได้มาเนี่ยนะครับ จะสังเกตนะครับว่าตัวเรือนนี้นะครับขนาด 42.5 มิลนะครับ แล้วก็ ในส่วนของเม็ดมะยมนะครับ ก็จะอยู่ในตำแหน่งที่ 4 นาฬิกา นะครับ ส่วนขอบ bezel นะครับ ขอบ bezel เนี่ยก็จะทำด้วยตัวขอบนี้นะครับ จะเป็นตัวอลูมิเนียมนะครับ ซึ่ง ขอบของ bezel เองนะครับ ด้านข้างสังเกตนะครับว่าตัวเรือนจะเป็นตัว stainless steel นะครับ แต่ตัวขอบ bezel นะครับจะรมดำมาให้นะครับ อันนี้ก็ทำให้จุดเด่นขึ้นมานะครับ แล้วก็สังเกตที่ตัวหน้าปัดนาฬิกานะครับ จะสังเกตว่าหน้าปัดนาฬิกาจะมี 2 สีด้วยกันนะครับ จะมีสีเทาและสีชมพู ซึ่งเทาเนี่ยเป็นเทาออกสีด้านๆนะครับ ส่วนตรงสีชมพูนะก็จะมีลาย บวกลบคูณหารนะครับ เป็นออก sunburst นะครับ สังเกตว่ามันจะวิ้งวิ้งหน่อยนะครับ วิบวับวิบวับเลยนะฮะ ส่วนเม็ดมะยมนี้นะฮะ สังเกตนะครับก็จะมีตัว คริสตัลนะครับสีชมพู นะครับส่วนขอบในส่วนของตัวนี้นะฮะก็ ตัว lug นะครับก็ประมาณ 22 มิลซึ่งทาง Seiko เนี่ยให้มาเป็นสายหนังสีดำนะครับด้านหลังเนี่ยเป็นสีชมพูนะครับรวมถึงตัว buckle นะครับก็จะมีตัว Seiko นะครับซึ่ง engrave ค่อนข้างลึกนะฮะสังเกตว่างานก็จะดีเรามาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังนาฬิกานะฮะก็จะสังเกตว่าตัวนี้นะฮะก็จะมี ด้านหลังเป็นตัวขอบ กระจกนะครับทำจาก hardtech crystal นะครับมีตัวสกรีนคือ Seiko JOJO นะครับซึ่งมีรูปกุญแจอยู่แล้วก็จะบอกคือตัวละครนะครับชื่อ Trish Una นะครับตัวนี้ และ จะบอกเครื่องด้านหลังนะครับว่าเป็นเครื่อง รุ่น CR36 ซึ่ง จะสังเกตว่า CR36 คืออะไรก็คือเป็นบอกรุ่นนะครับถ้า CR36 เนี่ยก็จะมี วัน นะครับและวันที่นะครับบอกอยู่ครบเลยเหมือนตามหลักของทาง Seiko นะครับ Seiko5 นะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ยที่บอกอีกนิดนึงคือตัว นี้จะจำกัดอยู่ที่รุ่นละ 1,000 เรือนนะครับตัวนี้เรือนนี้เป็นตัวที่ 570 นะครับก็จะเป็น 0570/1000 นะครับ สังเกตว่างานดีนะครับลองดูนะฮะ ครับส่วนขอบ bezel ที่บอกนะครับตะกี้หมุนได้ทางเดียวนะฮะเราจะหมุนตรงไหนก็ได้นะครับในง่ายว่าจะเอาบวกลบคูณหารอะไรขึ้นก่อนได้แล้วแต่ชอบเลย นะครับ เดี๋ยวในส่วนของ เครื่อง CR36 เนี่ยก็จะมีเรื่องของ การแฮกเข็มวินาทีได้นะครับทำให้เราสามารถ ตั้งนาฬิกาได้แม่นยำขึ้นนะครับแล้วก็ หมุนขึ้นล่างเล็กน้อยนะครับก็สามารถเดินได้นะครับยังไงเดี๋ยวคลิปหน้านะครับเราจะมาดูกันอีกทีว่าจะตั้งเวลายังไงเพื่อให้ เครื่องเดินตรงนะครับรวมถึงวันนะครับที่หลายๆท่านอาจจะสงสัยว่าวันนี้ ทำไมตั้งเป็นวันภาษาอังกฤษ สักพักหนึ่งมันเปลี่ยนเป็นอีกภาษาหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาดูอีกทีนะครับว่า ตั้งอย่างไงในคลิปหน้านะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับในเรื่องของการรับชมนี้ถ้าเขาชอบนะครับก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ทางเราด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ